งานระกำหวานนะครับที่มีขึ้นเป็นประจำทุกปีที่จังหวัดตราดนะครับปีนี้เนี่ยจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ทางจังหวัดตราดเองตอนนี้ก็มีการแถลงข่าวแล้วนะครับเรื่องของงานระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2568 นี้ครับ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะครับพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2568 กำหนดจัดแล้วนะครับคือระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 พฤษภาคมนี้ แล้วก็จัดขึ้นที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เผยแพร่ชื่อเสียงผลไม้ที่มีคุณภาพของทางจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งระกำหวานครับผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตราด และยังเป็นการส่งเสริมทางด้านการตลาดให้กับเกษตรกรชาวสวนผลไม้และผู้ผลิตสินค้าชุมชนและท้องถิ่นของจังหวัดตราดและก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดอีกด้วย กิจกรรมสำคัญในงานนี้ก็คือมีการประกวดผลไม้ถึง 6 ชนิดครับ ก็ได้แก่ระกำหวานทุเรียนพันหมอนทองมังคุดผิวมันมังคุดผิวลาย เงาะพันโรงเรียนและสับปะรดตราดสีทองครับรวมถึงการประกวดสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานอันนี้ก็เป็นที่ขึ้นชื่อของทางจังหวัดตราดนะครับสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานรวมถึงการแสดงบนเวทีจากศิลปินที่มีชื่อเสียงดังๆเนี่ยมาหลายท่านด้วยกันครับงานนี้ ทางด้านของนายเกษสิริสุวพงศ์พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานมหกรรมของดีวิถีอีสานภายใต้โครงการยกระดับความร่วมมือทางการค้าภาคอีสานสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 พฤษภาคมที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองภายในงานจะมีกิจกรรมการแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มสินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้าเกษตรแปรรูป <coughs> รวมถึงสินค้า GI นะครับสินค้าธุรกิจยั่งยืนและก็จะมีสินค้าที่มีศักยภาพจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า 50 รายจาก 20 จังหวัดด้วยกัน ในพิธีเปิดงานนะครับได้มีการปรุงอาหารพรีเมียมของคนอีสานครับ โดยเมนูนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็คือเมนูลาบไข่มดแดง เมนูที่นำมาประยุกต์สไตล์ฟิวชั่นให้กับผู้เข้าร่วมงานได้ลิ้มลองด้วยนะครับโดยไข่มดแดงก็มีขายในงานซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าร้อนที่ไข่มดแดงออกมาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพาะเลี้ยงได้แล้วด้วยมีขายเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียวครับก็สร้างรายได้เป็นอย่างดี
ครับในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอำนาจเรานี่ก็เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยนะครับ ให้มีพื้นที่ให้มีช่องทางการค้าการตลาด รวมทั้งเป็นการพัฒนาผู้ประกอบการ ให้มีการพัฒนามีศักยภาพ มากยิ่งขึ้นนะครับ มีการสร้างรายได้เพิ่มช่องทางการตลาด ก็คิดว่าเป้าหมายของครั้งนี้นะครับ ก็มองว่าเพื่อให้ผู้ประกอบการนี่ ได้มารู้จักมาหาคู่ค้า กับทางภาคตะวันออกเรานะครับ เป็นการ หาตลาดก็ว่าได้นะจับคู่เจรจานะอันนี้ก็ถือว่าเป็น จุด วัตถุประสงค์หลักเป้าหมายเรา นะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการรวมทั้งเป็นการที่จะมาประชาสัมพันธ์สินค้าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา มาสร้างการรับรู้เกี่ยวกับพวกสินค้าเพื่อความยั่งยืนสินค้าเกษตรอินทรีย์เกษตรแปรรูปอะไรพวกนี้